สวัสดีครับแม่หลุ่ยครับ
สวัสดีหมอรวยเทิงเอฟซีล่ะ มิดซีรีส์กันบ่ว่าเขางวดนู้น
เออ นะครับ
พ่อใหญ่นั่นว่า เฮ้ย เจ้าคือบ่บอกข่อย หลุยลงมาเนี่ย เพิ่นซื้อ 39 นำบักหลายบาท
เจ้
มื้อฝันว่าอันเขาเอาเด็กน้อยมาเฮียนอีกแล้วเด้
เจ้
ก็เป็นผู้หญิง แต่ว่าผู้ชายเป็นผู้เอามา อุ้มมา มาเฮียนเฮานี่ล่ะ เป็นผู้ชายอุ้มมา แต่ว่าเด็กน้อยเป็นแม่ญิง เอื้อยก็ปูสาดให้เขาคือเก่านั่นล่ะ เอานอน เด็กน้อยผู้นั้นตาแต่หากบายเอามันก็บ่ให้เด้
เออ
อุ้มมาผู้พ่อน่ะอุ้มมาเล่นเฮียน
ไปเรื่อย
ก็คือละที่ยายหอยอุ้มมาเล่นนั่นล่ะ ของยายหอยเอามาเป็นผู้ชาย งวดนี้เขาเอาแม่ญิงมา
เออ
เอื้อยก็เลยว่ามาก็มาตัวนอนก็นอนตัว เลยปูสาดให้มันนอนเด็กน้อย
เอาเล่นบ่บัดนี้
เอามานอนนำเทิงพ่อมัน เอามาเทิงพ่อเทิงลูกล่ะ
เทิงลูกเลย
เออ เอื้อยก็เลยว่า บ่แม่นเลขให้หมอรวยเข้าหรือบ่ 14 เอื้อยว่า มันก็แม่นอยู่เด้ เด็กน้อยเป็นหนึ่งเนาะ
เลขลูกชายฝากมาเนาะ
เออ
14 เนาะ
มันสิบ่เข้า 14 อยู่
ก็บ่แน่แล้ว เด็กน้อย 14
แต่ว่าเด็กน้อยมันเป็นแม่ญิง ผู้เอามาผู้ชายเด้อุ้มมา
โอ้
พ่อน่ะเป็นผู้ชายมานำกัน แต่ว่าเขาก็บ่ได้ว่ามาให้เฮาดอก ขอมาเล่นเฮียนนำแน่ ครับ ว่าจั่งซี้แหม
ชายสิบ่ 6 บ่ 614 เลยติ
จักแล้ว ผู้ชายก็เกิด พ.ศ. 17 แหม
เจ๊ไปถามแล้ว
เออ มันเกิด พ.ศ. 17
เอานำบ่ซั่นเรื่องใด
ก็แล้วแต่สิเอาลง
สิหลายตัวบ่
มันเกิด พ.ศ. 17 ผู้เอามาให้ แต่ว่าเอื้อยก็ว่ามันบ่เกี่ยวกันดอก มันสิลงก็ลงโลด 17
ถือบ่ถือก็แล้วแต่
ก็เลยว่าสิฝากเลขกัน
เอาให้ใส่เงียบก่อนนี่
เด็กน้อยเนาะ
เออ
ผู้หญิงเด้ มันเป็นผู้หญิงเอามาให้
ครับ
แต่ว่าผู้ชายอุ้มมา พ่อมันแล้วมาเลยนะ
ก็บ่แน่ว่าเลขเขาอาจสิเข้าแล้ว เนาะ
ให้เลขไปแล้วจะมาฝันเห็นเด็กน้อย
ตัวใดล่ะแม่หลุ่ยให้ไปงวดก่อน
เอาก็ให้ 93 กับ 14 นั่นเด้
93 14 เขียนแล้วนะ ก็กลับไปเป็น 63 เนาะ เดี๋ยวว่าอีกกันพลาด
เอื้อยก็เลยว่าสิเอา 14 93
โอ้ 90 นำได้เว้ยงวดก่อนเนาะเนาะ
90 ติ
เออ 90 นำผลลงไป
เพราะเอื้อยว่าสิเอา 89 อีกตัวหนึ่ง
89
เออ นั่นล่ะ
เพราะว่าคลิปแรกเนี่ยให้ 14 93 63 แล้วก็ 90 เจ้าเรียกว่าเพิ่ม 89 นำ
เออ เพราะว่าฝันเห็นแต่ผู้เฒ่านำแม่ มันก็เลยคิดว่ามันสิมีเก้า
อยากเป็นเนาะ
ฝันว่าได้เด็กน้อยแล้วบัดนี้คืนยังไงพญาคำสิเอาหมาเน่ามาถิ่มไว้เฮียน ไปนาเอื้อย เอื้อยก็บ่เอาเลยเนาะหมาเน่า ไล่พญาคำกับหมาหนีแหม บัดนี้หมาทุ่มมันตายสามตัวมันแล่นได้แหม ก็เอื้อยสิว่ามันสิเป็น 93 แหม
พญาคำเนาะเฒ่าเนาะ
พญาคำก็เป็นผู้เฒ่าก็เก้าแหม หมาก็สามตัวแหม เออ มันนอนตายอยู่บัดนี้ หมาสามตัวมันแล่นได้แหม เอ๊ะ แต่อยากหัวเนาะ ความฝันไหม
โอ้ อายุเพิ่นเท่าไหร่ก่อน
หืม
อายุ 17 บ่จ้า
มาข่อยแม่ตรง ก็ยังว่ามันเลขเฮาสิเข้าบ่ คือฝันว่าเด็กน้อยมาเฮียน เทิงฝันว่าได้ด่าพ่อใหญ่คำ
โอ้
เสียวอันหมาไปถิ่มนาให้เฮา อันแม่นาเจ้าของบ่ถิ่มแหม
หมาสามตัว
เออ ไล่เทิงพ่อใหญ่คำหนีกับหมา หมาเพิ่น หมาตัวมันตายแล่นนำพ่อใหญ่คำ หมามีสามตัวแล่นนำก้นเพิ่นหมดแหม
ครับ
มันเลยคืนมาแหม หมาบ่ตายแหม
งวดที่แม่หลุ่ยให้ 14 เข้าก็ได้ไปอุ้มลูกหลาน
ฝันว่ายายหอยเอามาเฮียน
เออ หลาน หลาน
เออ
หลานเพิ่น
ของยายหอยเพิ่นเป็นผู้ชาย เพิ่นอุ้มมาเล่นนำ
งวดนั้นเข้าเนาะ
เออ บัดนี้ก็ฝันว่าเขาอุ้มหลานมาเล่นเฮียนนำคือกัน แต่ว่ามันแปลกหม่องเขามันเป็นผู้หญิงบัดนี้ เมื่อก่อนยายหอยมามันเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเนาะออก 14
ยายหอยเป็นผู้อุ้มมาเป็นแม่ญิง บัดนี้เด็กน้อยเป็นแม่ญิง ผู้ชายเพิ่นอุ้มมา บัดมันเลยเป็นจังใดบัด ตีจังใดบัด เอ้า มันก็สิบ่เป็นหนึ่งคือเก่าติ
ให้ตามตำราทำนายฝันมันสิเป็น 731 713 ให้ตามตำรามันเด้อ แต่จะมี 13 มี 7
เพราะว่างวดก่อนแม่ยายหอยก็อุ้มแม่ผู้ชายมาเป็นแม่ญิง มันก็ออก 41 เด้งวดน่ะ
เออ
บัดนี้มันสลับกัน บัดนี้เด็กน้อยเป็นแม่ญิง ผู้ชายอุ้มมาบัด
ก็เรื่อง
งวดก่อนแม่ยายหอยอุ้มมาเป็นผู้ชาย เยก็เลยว่าหามันเข้าลัทธิเก่า งวดก่อนมันออก 41 เฮ้ย มันสิเป็น 14 ก็ได้จังซี่นะ ความคิดเอื้อยเด้นี่
ครับ เอา ก็ตามนี้เนาะเอ้ยเนาะ เอานะครับ ก็มีว่าแม่หลุ่ยนะครับ ว่า 14 เด้อนะครับ อุ้มเด็กน้อยเคยถืกเลข อุ้มเด็กน้อย เขาเด็กน้อยมาให้ เคยถืกแบบนี้ 14 เนาะเอ้ยเนาะ
เคย
แต่ว่า พ.ศ. เกิดของพ่อผู้มานี่ ไปถามแล้ว พ.ศ. 17 นะครับ
ก็เลยบ่เอาลงว่ามันหลายโต
เออ หมอรวยก็เขียนลงให้ดอก ได้เว้าแล้วก็ได้เลย ได้เขียนอยู่
เขียนลงอยู่อะ
เออ นะครับ
แต่เก่ามันก็บ่เกี่ยวกับผู้เอามาดอก แต่ยายหอยก็บ่ได้ถาม พ.ศ. ลาวเนาะ
ครับ
แต่ว่ายายหอยลาวเกิด พ.ศ. 12 นี่งวด
แต่ว่าเลขที่ให้หมอรวยไปแล้วนะครับ ก่อนสิว่าฝันในเด็กน้อยนี่ คือให้ 93 63 90 มีเพิ่มเติมมาคือ 89 นะครับ เพราะฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นว่า
เพราะว่าซั่น ฝันว่าได้ด่าไปค่ำมืดคืนหามันมีเก้าซั่นเนาะ
ครับผม ก็ประมาณนี้เด้อนะครับ ความฝันของแม่หลุ่ยในงวดนี้เด้อนะครับ
เพิ่นน่ะนะ พญาคำก็ซื้อรถสุดเลขบ้านของ
บ้านเลขที่ไปเข้า 89
ที่
เออ 89 98 89
คือว่าผู้เฒ่ามันเป็นเก้าแหม เลยตีเอาดอกว่า
ครับ ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ ฝันลักษณะนี้มันเคยมีโชคเด้อ แม่หลุ่ยได้เด็กน้อยอะ งวดนั้นผมจำได้ว่าอีกงวดหนึ่งต่อมา ฝันได้เด็กน้อยอยู่ หังบ่ได้ หังบ่ได้เอาไว้ เลยบ่ถืก แม่น งวดนี้ได้เอาไว้เด้
งวดนี้ได้เอาไว้ ปูสาดให้มันนอนพร้อม เออ ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
น่าจะมีโชค
งวดก่อนนี่ไล่เขาหนีแม่นบ่ มันเลยบ่เข้างวดนั้น
งวดต่อมาจากที่ 14 งวดนั้น
เออ งวดถืก 14 แล้วเขามาขอ ขึ้นเฮียนเลยบ่เอาเขาน่ะ
เออ เลยบ่ได้
บ่อยากได้เด็กน้อยผู้หญิงพะนะ
งวดนี้เลยได้
วันงวดนี้เอาแม่ญิงก็เอามานอน ปูสาดมานอนกับพ่อมันเลยล่ะ
ครับ แต่ 14 เนาะ
งวดก่อนนี่ไล่เขาหนี
เอา งวดนี้ตัววงให้ตัวใดวงเอา อยากให้วง ให้พี่น้องเอฟซีมั่นใจได้มาหลายตัว หาเขาอยากจวด
เอาก็ มันก็วงบ่ได้เด้ มันบ่มัก มันนี่ว่าทอๆ กันแหม มัน
ทอๆ เนาะ เสมอเนาะ
เออ มันหารบ่ได้แหม สิวงตัวหนึ่งก็เสียดายตัวหนึ่งแหม
โอ้ เอาเรียกเอาพี่น้องว่าซั่น
เออ มันเลยเน้นบ่ได้
มักตัวใดเรียกเอานะครับ
เออ
แต่ว่า 14 นี่เคยถืกนะครับ
มันมักหมดสุโตเด้ มันเลยเน้นบ่ได้
93 นี่เป็นเลขฝันว่าได้เนื้อ เฮียนยาย
ก็สินำ 93 ก็นำตัวเก่า ก็เลยมาฝันว่าได้ไล่พ่อใหญ่คำ ก็เลยว่าหมาเพิ่นก็สามตัวแม่ มันตาย พ่อใหญ่คำก็เป็นเก้าอีกแม่
เลขเลยน่าสนใจว่า 93 กับ 14 เนาะ
ก็เลยว่ามันผู้เฒ่าบ่ได้ก็มีแต่เก้า เก้า ก็เลยว่า มันสิบ่มีเก้าอีหลีบ่ ซั่นนี่ก็เลยมักนำล่ะ
ครับ ครับ
93 14
แม่หลุยเคยว่าไอ้ฝันว่าได้หยัง ได้เนื้อได้หนังมันเคยออกนำคนนะ งวดที่ให้ 442 ก็เลขเก่า
แม่น
ที่ฝันว่าเนื้อคือกันก็ เออ ก็ได้ วันนี้ก็ได้เนื้อมาแล้ว ก็เลยตามที่เก่าคือเก่าอีก หามันเข้าอีกเนาะ 93 แล้วก็
คันสิว่าวงตัวนี้ก็เสียดายตัวนั้นก็สิซ้ำตัวเอฟซีแหม มันมักทอกันแหม
มักทอกัน
ก็สิซื้อหมดซุโตแหม
ให้ไปแล้วซื้อหมดซุโตบ่
ซื้อหมดแล้วเนาะ
อ้าว แม่หลุยยืนยันแล้วเด้อพี่น้องนะครับ ซื้อหมดซุโตเด้อเพิ่นว่านะครับ
ซื้อหมดซุโตแล้ว
ให้แล้วแม่นว่าบ่ซื้อเด้ ให้แล้วซื้อนะครับ
ซื้อหมดตัวเนาะ มักหมดซุโตแม่บ่ได้เรียกซื้อ
บ่ได้เรียกที่รักมักที่ชังเนาะ
บ่แล้ว มันก็เลยบอกบ่ได้ว่าสิเน้นตัวใด
ครับ ครับ เอาตามแม่หลุยว่าเนี่ยเด้อนะครับ ตัดใจบ่ได้ ฮักพี่เสียดายน้องนะครับ เอาเลยเด้อนะครับ ว่า 14 เคยฝันแบบนี้เคยถืกมาแล้วนะครับ สรุปว่างวดนี้แม่หลุยฝันว่าคนอุ้มเด็กน้อยมาให้เป็นแม่ญิง มาเฮียนเนาะ
มาเฮียน มานอนเล่นอยู่เฮียนทั้งพ่อทั้งลูกน่ะ
เอ้า
ซุเทื่อเขามาสิไล่เขาหนีได้ บ่มักแม่ญิง งวดนี้จังได๋จังไหนเขานอนอยู่เฮียน
ขอเพิ่มบ้านเลขที่นี่เด้อ เขียนไว้ซื่อดอก เลขบ้านเด้อนะครับ
ซุเทื่อนี่ก็แม่ญิงบ่มักเด้ ผู้ชายอยากได้
160 หรือ 106 ก็
160 ก็เลยว่าปูสาดให้เขาเอามึงนอนนี่ล่ะกับลูกมึง ว่าซั่นว่ามึงบ่ต้องเมียดอกนะ
ครับ
ซุเทื่อสิบ่ค่อยเอาเด้ เด็กน้อยแม่ญิงบ่มัก
ครับ
วันนี้จังได๋จังให้เขานอน
เอาเนาะ มานอนอยู่บ้านเนาะ บ้านเลขที่ 160 เด้อนะครับ หมู่ 3 นะครับ เพิ่นเคยฝันแบบนี้ เพิ่นเคยถืกกับ 14 มาแล้วนะครับ บ้านเลขที่คือ 160 เลขที่ให้ก่อนที่ฝันให้เด็กน้อยคือ 93 63 90 นะครับ แต่เพิ่มเติมมาคือ 89 เด้อนะครับ ในงวดนี้ แต่ว่าเพิ่นว่าอายุพ่อผู้อุ้มเด็กน้อยมาให้นี่เพิ่นไปสืบมาแล้ว เพิ่นว่า พ.ศ. 17 พ.ศ. เกิด
พ.ศ. 17
อายุบ่ได้มาเตื้อ
โอ้ มันหลายตัว
บ่ เว้าซื่อ เว้าสู่ฟัง เขาเจ้าฟัง
ก็อยู่ก็สิ 50 นั่นล่ะ
โอ้ 50 เนาะ
เพราะว่า 17 มันก็ 50 ปีนี้แม่นบ่
ครับ ครับ สิบ่เขียนลงเด้นะครับ ก็สิเว้าสู่ฟังซื่อ
มันก็หลายตัวแล้วเนาะ
หาพี่น้องถามหาซื่อดอก
เออ 50 ปีนี้ล่ะ ว่า พ.ศ. 17 ว่าซั่น
โชคหมานกันสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับแนวทางของแม่หลุ่ยในงวดนี้เด้อนะครับ วันนี้ฟ้าวไปธุระ หมอรวยก็ฟ้าวถ่ายฟ้าวลง ให้พี่น้องเอฟซี
ได้ ไปเสียหัวรถ เทิงผู้สิเอิ้นไปกินต้มไก่
<laughs> โอ้ย ดีตอนมีผู้ขึ้นฮอดกินต้มไก่อยู่นี่ พอทายว่าบ่อยากนำดอกไก่หยาบเพิ่นว่า
เอิ้นว่าจั่งซั่นล่ะ จักมันจักโมงแล้ว มันสิทันบ่ส่ง
จริงๆ แล้ว จริงๆ แล้วแขวเพิ่นบ่ดีซื่อดอก เพิ่นเลยเว้า <laughs> เอา สำหรับขอบคุณแม่หลุ่ยหลายเด้อนะครับ
2 โมงสุแลนฮอด มันสิบ่ 3 โมง
เออ ให้โชคให้หมานเด้อนะครับ เฮงๆ
3 โมงเขาปิดไปว่า
กันสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ